ยินดีต้อนรับคณะผู้บริหารวิทยากรพี่เลี้ยง และผู้เข้ารับการพัฒนาโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน โรงเรียนบ้านหนองบัวโซม เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่ สาม บ้านหนองบัวโซม ตำบลหนองสวรรค์ อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู บริหารงานโดยนายอนุปกรณ์สมบัติมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวโซม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน โรงเรียนมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการบริหารและการขับเคลื่อนคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรม เอ็น บี โซม โมเดล ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาของผู้เรียน เป็นแนวทางสำหรับการจัดการเรียนรู้จึงมีกระบวนการดังนี้ เอ็น บี โซม โมเดล N Network หมายถึงการสร้างเครือข่ายชุมชน มีการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งสู่การเรียนรู้ที่ยั่งยืน เมื่อคนในชุมชนที่รักและปรารถนาดีต่อชุมชน ต่อสถานศึกษามารวมตัวกันช่วยคิด ช่วยทำ ช่วยสร้าง มีการติดต่อประสานงานผ่านกลุ่มไลน์ตามระดับชั้นเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จนเกิดเป็นเครือข่ายเข้มแข็ง สามารถขับเคลื่อนพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์ ส่งผลให้สถานศึกษามีคุณภาพมาอย่างต่อเนื่อง B Belief หมายถึงการสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธา มีการสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาเป็นบทบาทที่สถานศึกษาต้องสามารถบริหารงานการจัดการศึกษาทั้ง สี่ งานได้ดีบรรลุเป้าหมาย เป็นที่พึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยการนำของผู้บริหาร และครูผู้สอนที่ดูแลนักเรียนในชั้นเรียน มีแนวทางการบริหารจัดการชั้นเรียน จัดการเรียนการสอน การกำกับดูแลนักเรียนในปกครองได้เป็นอย่างดีขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพ หรือประกันคุณภาพแต่ละรายวิชา แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูทุกคนตั้งเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพ และดำเนินการยกระดับคุณภาพให้ได้ตามเป้าหมาย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาของผู้ปกครองนักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา S Student หมายถึงนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวโซม ได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม โดยครูได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทั้งสามด้าน ได้แก่ด้านสติปัญญา คือความรู้ความเข้าใจด้านเจตคติ คือการได้เห็นคุณค่า เห็นความสำคัญ และด้านทักษะคือการปฏิบัติได้ถูกต้องตามวัย ตลอดจนมุ่งให้ผู้เรียนสามารถนำประสบการณ์ในชั้นเรียนไปปรับในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพ เป็นผู้มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะชีวิตสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข O Opportunity หมายถึงการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของผู้เรียน โดยครูประจำชั้นจะต้องเข้าใจและรู้จักนักเรียนในชั้นเรียน บริหารจัดการด้วยความเสมอภาค ไม่เลือกปฏิบัติส่งเสริมช่วยเหลือนักเรียนที่ยากจนหรือด้อยโอกาสให้มีโอกาสได้รับทุนการศึกษาส่งเสริม สนับสนุนนักเรียนตามความถนัดและความสามารถได้แสดงออกตามศักยภาพ รวมถึงเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ นักเรียนที่เรียนช้ามีความบกพร่องทางการเรียนรู้จะต้องได้รับความช่วยเหลือ และพัฒนาเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล รวมไปถึงการให้โอกาสในการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเมื่อสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก M Measurement and Evaluation วัดและประเมินผลเพื่อพัฒนา โรงเรียนติดตามผลการจัดการศึกษาด้านการดำเนินการบริหารงานทั้ง สี่ กลุ่มงาน ให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ในกิจกรรมต่อโครงการของแผนปฏิบัติการสถานศึกษา ครูผู้สอนมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เป็นการติดตามผลการจัดการเรียนการสอน การเชื่อมโยงกับจุดมุ่งหมายทางการศึกษาและวิธีการเรียนการสอน ครูผู้สอนกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ผลจากการดำเนินงานโดยใช้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศและทำอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับดังนี้ หนึ่ง นักเรียนระดับปฐมวัยมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านสมวัย สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มสูงขึ้นและเป็นไปตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สาม และ หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ มีผลการสอบเข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ดังต่อไปนี้ นักเรียนสอบเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนหนองบัววิทยาคารสอบได้ทั้งหมด หก คน ดังนี้ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม เอส เอ็ม ที อี จำนวน หนึ่ง คน ห้องเรียนอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ จี แมส จำนวน สอง คน ห้องเรียนภาษาอังกฤษแบบเข้มข้น เอ็น พี ไอ อี จำนวน หนึ่ง คน ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ จำนวน สอง คน นักเรียนได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญทองชนะเลิศ สอง รายการ หก ชุมชนผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการศึกษา มีความเชื่อมั่นและศรัทธา เกิดความพึงพอใจในการจัดการศึกษา เจ็ด ครูสามารถคิดค้นกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สื่อนวัตกรรม นำไปใช้พัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แปด โรงเรียนได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม ไอ คิว เอ Award อันดับที่ หนึ่ง ระดับยอดเยี่ยมสถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอ ที เอ ออนไลน์ ซึ่งมีผลการประเมินผ่านอยู่ในระดับ เอ ด้วยคะแนนรวม เก้าสิบสามจุดสี่หก ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และโรงเรียนมีคะแนนเป็นลำดับที่หนึ่งจากหน่วยตรวจสอบภายในผลการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพู เขตหนึ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพัฒนานวัตกรรมการบริหารและการขับเคลื่อนผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมการขับเคลื่อนผู้เรียน เอ็น บี โซม โมเดล ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาของผู้เรียน นักเรียนได้รับการสนับสนุนส่งเสริมให้มีความสามารถสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนในรูปแบบที่หลากหลาย ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในการจัดการเรียนการสอน ระดมสมองทำงานเป็นกลุ่ม โดยมีครูผู้สอนให้คำแนะนำแก่นักเรียน นอกจากนี้ยังส่งเสริมนักเรียนได้พัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับความถนัดและความสนใจ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ฝึกปฏิบัติให้เกิดการคิดเป็น วางแผนเป็น ตัดสินใจให้รอบคอบ มีการทำงานเป็นกลุ่ม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง ขอบคุณค่ะ